ယပပၢ်
မ့ၢ်
ลึกลักคุยนู่น
ကွၢ်လၢရိဝံ
ระวังอยู่หลังไฟนะคะ เออ อากาศก็หนาว คนดูก็ไม่ใส่เสื้ออะไรให้เลย ယဟဲနုာ်ကွၢ်နီတဂၤဒံးဘၣ်ခီ
န့ၣ် ယဝဲလၢဝဲညါ ယဝဲကွၢ်နမုာ် ဘၣ် အီၣ်ပှၤမ့ၢ်ကိးဝဲညီလဲၤဘၣ်
ไปใส่กางเกงค่ะ
อ๋อ โอเค รู้เรื่อง
โอ้ แม่ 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 แม่ไปอยู่ปักแปะเนอะ เออ นี่นะ นี่นะ
မ့ၢ်ဟဲနုာ်ကွၢ်နီတဂၤဒံးဘၣ်, ဘၣ်တဝဲ မ့ၢ် ငလူကွဲ ယယဲၢ်တဘီ ကီၢ်ဟါယပှ့ၤဝဲတၢ်ဆိမး ဆီကလၢ
ဆိမး
พี่หอยอะ พี่หอยไปไหนละ พี่หอย พี่หอยတဂၤလၢ โซออกกี้โกโกန့ၣ်
ညါအိၣ်လၢကၠီဒိဟံၣ်ကဒၢး
เธอจะร้องไห้ทำไม ฮะ อากาศหนาวๆ นี่ไม่ให้ใส่เสื้ออุ่นๆ เลย เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยเล่นกันได้นะคะ ตอนนี้เรามาโปรโมทขายไก่นะคะ นี่ ไก่อยู่บนต้นไม้เลยนะคะ อันนี้ก็คือไก่สดๆ เลยนะ นี่ ประมูลนะคะ <laughs> ไก่มีอยู่สามตัว ชอบขึ้นไปนอนบนต้นไม้นะคะ ช่วงนี้อากาศกำลังมืดแล้วนะคะ เย็นแล้วเนาะ ให้ชมบรรยากาศชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะ นี่ ไก่บินขึ้นต้นไม้แล้ว เข้ามาประมูลไก่ได้นะคะ เริ่มต้นที่ 100 ตัวละ 100 นะคะ <laughs> หรือว่าจะประมูลเด็กคนนี้ เข้ามาคอมเมนต์คุยเล่นกันได้นะคะ หรือจะเข้ามาประมูลไก่บนต้นไม้ก็ได้นะคะ นี่กำลังบินขึ้นต้นไม้เลย อากาศก็มืดแล้วนะคะ เย็นแล้ว บินกันแล้วเนาะ หาที่หลับที่นอนแล้ว ทักทายค่ะ น้องลึกลักนะคะ กำลังร้องเลย ลึกลักอย่าร้อง ทักทาย FC หน่อยค่ะ อากาศเย็นๆ นะคะ นั่งผิงไฟหน้าบ้าน โอ้ บายบายด้วย รู้จักบายบายด้วย ไหนลึกลักบายบายหน่อย
ไปดิ
<laughs>
ได้เหรอ
เจอกล้องทิ้งอันนี้เลยนะ เป็นยังก็เลิกหาเถาะไปเลยเลยแหละ หมอแฮหาลูกเวไลฟ์สด ปกตินะคะ อากาศหนาวๆ นี่จะมีญาติๆ พี่น้องมานั่งอยู่ตรงนี้เนาะ วันนี้เงียบเลย ไก่อยู่บนต้นไม้นะคะ เข้ามาประมูลไก่สามตัวได้นะ วัยรุ่นไปไหนกันหมด วัยรุ่นไปไหนกันหมด ตกเย็นมานะคะ เราก็จะนั่งอย่างนี้เลย นั่งผิงไฟ ลึกลักหนาวไหม ให้ลึกลักอยู่ในกล้อง นี่นะคะ ไก่อยู่บนต้นไม้แล้ว ระวังไก่ขี้นะ โอ้โห มีคนเข้ามาดู 35 คนนะคะ เข้ามาทักทายคุยเล่นกันได้นะ หรือจะเข้ามาประมูลไก่นะคะ ไก่อยู่บนต้นไม้ได้ยินไหมเอ่ย 3 ตัวนะคะ ประมูลเริ่มต้นที่ 100ค่ะ
โอ
ร้อ้งไห้ตามใครหา
นะอีจุแม่บ้านอ่ะ
พี่หอย เรียกพี่หอยหน่อยดู
พี่ขวาย
เอ๊ะ
เอ๊ะโกนเนี่ยผู้ครูเหรอวะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ผู้ครูเนี่ย ติ้งติ้งติ้ง
เอ๊ะ พึ่งครูเพลเอ๊ะ พี่ครับ ไก่ชื่ออะไรคะ <laughs> ไก่ชื่ออะไร
ไม่รู้
<laughs>
อันนี้พัดดิครุเฮลิ
เลเพลกระตูเกลูกเวโม เฮกระตูเกลูกเวลีอี กิงงือให้กระตูเกลูกเวลีอี น้องไก่ไม่มีชื่อนะคะ
ชื่อพี่หวยนะครับ
นี่ต้องถามพี่หอยนะคะ พี่หอยมานั่งนี่มา พี่หอยมานั่งนี่
ครับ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 
พี่หอยกินข้าวยัง
ยังครับ
พี่หอยเนี่ย เขาถามว่าไก่ชื่ออะไร
ไก่แจ้ครับ
ไก่ชื่อ ไก่แจ้ พี่หอยหนาวไหม นี่มานั่งด้วยกันนี่มานั่งพิงไฟเนี่ย ปกติเนี่ยเขาจะนั่งพิงไฟกันตรงนี้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยหายไปไหนกันหมดไม่รู้เนอะ ไปทำงานกันยังไม่กลับมานะคะ
อืม
น้ำมีเพื่อนอะไรเนี่ย
เออเนอะเพื่อน
อ๋อ มีเลยในเอหีอ๋อมีออสเตรเลีย
บ่ฮู้เอามือบ่
ชินโนจอดอดอชินโนจอดอดอเออเอให้ชินโนชุเกไม่อุลอีเอ๊ะ
เรียบเลย
บวบละ
ไฟพี่ห่วยนะครับ
ฮะ
ไฟพี่ห่วยนะครับ
ไฟพิงหอย <laughs> อันนี้ชื่อพี่หอยนะคะ เนี่ยพี่หอย
พี่ห่วยนะจ้า
พี่หอยเขาปกติเนี่ยพี่หอยอยู่ที่ไหนพี่หอย
อยู่วิภานะครับ
ฮะ
อยู่วิภานะครับ
อยู่วิภาดา วิภาดาเนี่ยพะแหละขอ
วิภา
อ๋ออยู่ห้วยผาก
ครับผม
วันนี้ก็มาเที่ยวหาเพื่อน
ครับ
วันนี้นี่พี่หอยให้เลขนะคะ พี่หอยให้เลขอะไรนะวันเนี้ย
นี่ ดูก็ให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้ว นี่จำได้เปล่าเนี่ย
จำได้
เลขอะไร สามตัวตรงๆนะ ขอสามตัวตรงๆ
เออ
เลขอะไร
นี่สุด
เลขอะไรพี่หอยบอกหน่อย
75นี่แล้วก็71
7571อุ้ยเลขเดิมนะเนี่ย โอ้โห ถ้าถูกนี่น่าจะได้หลายบาทนะคะ ถ้าถูกนี่อย่าลืมพี่หอยนะคะทุกคน พี่หอยให้เลขนะ
ไม่ให้แต่ผมเนี่ยผมว่าแม่นะครับ
<laughs> ไม่ให้ตังค์ก็ไม่เอานะคะ
เลิศ
อากาศเริ่มมืดแล้ว เริ่มหนาวแล้วไก่บินเข้าที่นอนแล้ว
อืม
ขึ้นรังแล้ว น้องจอยก็จะลองมาไลฟ์สดนะคะ
ดูนะคะ
หา
มีงานอะไร
มีงาน
งานอะไร
เขาจะจัดงานคริสต์มาสไงก็เปิดเพลงก่อน
ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปงานคริสต์มาสกัน
โอเค
<laughs> พรุ่งนี้มีงานคริสต์มาสนะคะเดี๋ยวจะพาพี่ๆไปเที่ยวคริสต์มาส
โอเคเลยครับ ปีใหม่นะครับผม
ปีใหม่ อย่าลืมนะคะ พี่หอยให้เลขแล้วนะคะ ถ้าถูกก็อย่าลืมพี่หอยด้วยนะคะ ขตุงคติเลยไปเลยเลยแหละ
ไปที่ แบบมา ถ้าว่าปีใหม่ใน เอ๊ะ มาเนาะ
ฮะ
ไม่ได้ ปีใหม่นี้ก็ตีกันไม่ได้
อืม
ไปที่เหนือก็ รู้หน่อยดี ดีกันนี่ คนไม่มาแล้วครับ
เป็นอยู่ฮัมมาเลลี่เข้ามาคอมเมนต์คุยเล่นกันได้นะคะ อากาศช่วงเย็นๆเราก็นั่งผิงไฟกันเนาะ นี่ไฟ ปกติเนี่ยจะมี วันนี้ก็คือเขาไปวันนี้วันศุกร์นะคะ
วันนี้ว่าสุดขาพวกนี้ วัวสายนะครับ
ไม่มีใครอยากเข้ากล้องเลยคนอายมีแต่คนขี้
ไม่อายแล้วอายไม่ทำไม
<laughs>
แฟนพี่หวยสวยไหมคะ
อะอะไรนะพี่หอย
ดูพี่หวย แฟนพี่หวยสวยไหมนะคะ
แฟนพี่หอยสวยไหมคะ
สวย สวยจริงๆนะคะ
<laughs> เข้ามาคอมเมนต์คุยเล่นกันได้นะคะ อีนุพี่ชัวกระตูช่วยกันเลโกปญโยแฮ แฮ เกมอูบอปญโยก็เลยทำมันเลยสวะ กระตูเวนลูกเววะ
พี่หวยนี่จ้ามีแฟน จะจ้าสิครับ พี่หวยนี่ ช่วยดีเลยครับผม พี่หวยนี่สบายใจเลยค่ะ หยุดไปเลย <laughs> พี่ไหว พี่ไหวกินข้าวนะคะ พี่ไหวกินข้าวก็ได้ ครับผม <laughs> วันนี้ว่าสวัสดีครับ <laughs> ได้ตังค์นะคะ นี่ดูไฟพี่หวยนะคะ น่ารักดีไหมนะคะ
เข้ามาคอมเมนต์คุยเล่นกันได้นะคะ น้องจอย น้องจอยอยากคุยเล่นด้วยนะคะ แล้วเนี่ย แล้วเนี่ยกระสุทิวแล้วเนี่ย เออ ชื่อน้องคือลูกเวพี่เหรอ
เดี๋ยวเจ้า
มันอยู่กันเลย ปกตินี้อูพีแต่เบอร์อะเนี่ยวีเข้ามาเลยสวะ ชอบกันเลยเลยทอดมีเลย
เด้อ เจ้าครูกี่มาไม่ได้ละบ่
<laughs> ปิ่งยากกว่าปะ
อ้อมี อ้อมี
อ้อมีดำเหรอ <laughs> ตาไข่ลี่ อี มีอุ้ม ไปไป
มา มันนี่เนี่ย
มันอยู่กันเลยเข้ามาเลยสวะ
มีก้อนอะไรปะ
กว่าอย่า สวัสดีค่ะ เข้ามาคอมเมนต์คุยเล่นกันได้นะคะ ตอนนี้น้องจอยก็กำลังผิงไฟกันอยู่นะคะ อากาศช่วงนี้นะคะ อากาศหนาวเย็นเลย ทราบน้ำยัง
ยัง ยังไม่ได้อาบเลย ต้องต้มน้ำอาบแล้ววันนี้หนาว
เริ่มมืดละ ปัญญาก็เลยทำมาเลยฟ้า เฮ้เฮ้
พี่หอย ให้ละอี
เฮลี่ พี่หอย เฮบอ เฮบอ ปญอ ปญอซิก่อนนะเนวี
มือจะใส่ก็
อันนั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
ค่ะ
พี่หอยช่วยนอนแล้วเนี่ย
โอเค โอ้
ผิงไฟอากาศหนาวไหมพี่หอย
ดูวิดีโอนะครับผม
<laughs> มันดูมัน 5 นาทีหมดยัง
หมดนะครับ
ใครกินหมด
เพื่อนผม
<laughs> เพื่อนผมกินหมดแล้วเหรอ เพื่อนคนไหน
เป็นเพื่อนกันตอนไหนวะ
วันนี้ไปเอามันมาเยอะไหมพี่
ไม่เยอะหรอก นิดเดียวครับ
นิดเดียวนะ ใครขุด
ไอ้คนนี้ขุด
ดูเนาะ
พรุ่งนี้ก็ไปได้ครับ
พรุ่งนี้ไปไหน
ขุดมันอีก ชวนไปขุดมัน
อ๋อ พรุ่งนี้ชวนไปขุดมัน
ครับ
พี่หอยต้องช่วยสาวขุดนะ
โอ้ กูเทศเลย
<laughs> อะไรนะ
กูถีบเลย
กูเทศ
ไม่ไป
นี่เลย
ไปเจอกูไปขุดมัน มึงไม่ช่วยกูขุดเลยจะตาย
<laughs> ပညိုကွၢ်တဂၤခံဂၤသၢဂၤ မ့ၢ်ကပညိဟဲနုာ်ဘၣ်သၢဆံဘျဲၣ် တၢ်ပညိတအိၣ်နီတဂၤဒီး
မ့ၢ်
ပဝဲကကတူၢ်မလၢခီ
มากินข้าวกันค่ะพี่ๆ มากินข้าวกันค่ะ
เริ่มมืดแล้ว
ไอ้หัวให้กินข้าวอร่อยนะคะ กินข้าวต้มนะคะ
ข้าวต้มอะ
မညိကလၢ ဟါမၢ်လၢသီ ปกตินี่ตรงนี้แหละ မ့ၢ်ဖါတံၢ်လ့ဖဲလဲၣ်လဲၣ်လဲၣ်
พาเด็กๆ ไปเตะบอล เลยไปกันหมด
ဖါတံၢ်ဖးဘူၣ်ก็ไปด้วยเหรอ
ไม่ไป อยู่บนบ้าน
เออ
เอามาเดี๋ยว มาเดี๋ยว มาเดี๋ยว เฮ้ย
มือแล้ว โกยเรื่องหมอดาคนเดียว
มาเดี๋ยว โอเค
อายุ 85
โอเค หมอดาโอเค
หอยอายุเท่าไหร่เนี่ย
25 นะครับ
อายุ 25 ได้ยินว่า 85 นะวันเนี้ย
ตกอายุเท่าไหร่กันแน่
25 25
โอเค
แต่แคลิ ต้องมีไฟ
เดี๋ยวอยู่มาได้เฮียอากิ <coughs> นี่เลย เดี๋ยวพอขึ้น
หอยแต่หนาวนี่อาบน้ำกี่รอบ
รอเดียวนะครับ <laughs> รอเดียวเนี่ยตาย
แล้วจะไปจีบสาวแล้วจะไปจีบสาวที่เนี่ยอาบน้ำรอบเดียวไปนั่งใกล้สาวแล้วสาวได้กลิ่นนี้สาวจะอยู่เข้าใกล้ไหม
เฮ้ยอันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวเลยบ้าเปล่า
พี่หอยจะไปจีบสาวพี่หอยอาบน้ำอาทิตย์หนึ่งครั้งเดียวนี้นะ
อันนี้
เดี๋ยวไปเปิดไฟหน้าบ้านก่อน
อันนี้ไม่เกี่ยวยาผมอะ
หนูหมายถึงว่าพี่หอยอะ
ครับ
มาที่เนี่ยจะมาจีบสาวอะคืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยอาบน้ำหนเดียวนี่ท่านอยู่ใกล้สาวนี่สาวจะไหวไหมคะ
ไม่ไหวนะคะ
ไม่ไหวนะคะ
ดูนะผม
หืม
เรียนนี่มันนี่ไปกินดู
วันนี้อาบน้ำป่ะพี่หอย
ครับ
อาบไหม
อาบดิ ไม่อาบไม่ได้
หืม เอาอากาศมันหนาวนะอาบน้ำไหวเหรอ ล้างหน้าล้างตาแปรงฟันก็พอ
กิงเงอแฮแฮชุกแฮพิงไฟมือซื้อกันเลยทำมาเลยฟ้า มืดแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับ คนดูนะคะ วันนี้ก็อากาศเย็นเนาะ ทุกคนก็ไปทำงานยังไม่กลับมาเลย ปกตินี่ก็จะนั่งเต็มตรงนี้เลย
คือเงอ
เริ่มมืดแล้ว
เออไอ้มุ้ยไม่กลับมาง่ายๆหรอก
บั่มเหรอ
เลยเครื่องพัง
อืม
เลยเครื่องพัง ตั้งแต่ประเทศเลื่อยเครื่องพังอะสิเอาเบียร์
เออ
เริ่มมืดแล้วนะคะ อากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวน้องจอยจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
สวัสดีค่ะ ไม่ได้ตังค์
หืม
ไม่ได้นี่ไปจุ๊บ เลยเฟือ สาลัง